วันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นางนวลจันทร์ศรีมงคล ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ 17 กระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ปฏิบัติราชการณศูนย์กสิกรรมธรรมชาติบ้านพะกอยวา หมู่ที่ 6 ตำบลพระธาตุ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ของกำนันวิทยาพันธ์ปัญญากรกุล เพื่อตรวจติดตามพร้อมทั้งให้กำลังใจเจ้าของแปลงและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยนายอดิศักดิ์วงศ์พาณิชย์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดตาก ให้การต้อนรับและการตรวจเยี่ยม พร้อมทั้งมอบหมายให้นายขวัญชัยบัวก้า นางสาวอริสาเรืองเดช นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นายพุทธิสันสันติสิริบรรจง นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ และนางสาวสุภลักษณ์ออทรัพย์ นักพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อนำเยี่ยมชมและอำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่ครั้งนี้ โดยมีนางฐานิตลำคำ พัฒนาการอำเภอแม่สอด นางหัตถกมลนายอง รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภออุ้มผาง นายวัชระตะแปงปัน รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอแม่ระมาด และเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนทั้ง 3 อำเภอ ให้การต้อนรับในการเยี่ยมชมของผู้ตรวจราชการในครั้งนี้ด้วย